สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ แอปถุงเงิน ที่เมื่อมีเวลาเงินเข้าก็จะมีเสียง บอกจำนวนเงิน นะครับ เดี๋ยวจะทดลองทำให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยว เอาสแกนนี่ก่อน สแกนพร้อมเพย์ปุ๊บ ก็ลงจำนวน ยอดเงินไป150 บาทโอเค นะ150 บาทเรียบร้อย <coughs> จากนั้นเราก็ยืนยัน
ถุงเงินเงินเข้า 150 บาท จาก MRSCHIDAPHACH วันที่ 11 สคควาย 65 เวลา 12:44 นาที 29 วินาที
นี่นะครับ คือเป็นแอปถุงเงินที่เรา ไม่ต้อง ดูเวลาลูกค้าโอนเงินหรือว่าลูกค้าสแกนจ่ายเงินเข้ามา เราก็ไม่ต้องดูในมือโทรศัพท์ ก็เลยฟังเสียงจาก เสียงของบลูทูธหรือเสียงของลำโพงที่ว่าเราต่อไว้ เพื่อบอกจำนวนเงินเข้า นะครับ เดี๋ยวก็จะเป็นขั้นตอนการ ทำว่าเราจะต้องทำขั้นตอนนี้ยังไง โอเคนะครับ ละ ต่อไปขั้นตอนต่อไปก็เป็น เปิดไปที่นี่อันนี้ คือ Play Store ค้นหาเนี่ย ค้นหา นี่นะ ตัวนี้คือ Notification Reader หลังจากนั้นเราก็โหลดหลังจากนี้เราก็โหลดตัวนี้มา โหลดเสร็จเราก็เปิด ปึ๊บ ก็จะขึ้นมาเป็น หน้านี้คือหน้า enable นี้ก็คือ console of your shooter ก็คือหมายถึงว่า มันจะเป็นขึ้นตัวเขียวถูกอยู่แล้ว เราก็กากบาทถูกเอาไว้ ส่วนอันนี้ ไอ้ select อันนี้ก็คือ เราถ้าเราไม่ใช้เราก็ไม่นั้น อันนี้คือแค่เตือน วันเวลาถ้าเราไม่ใช้เราก็ไม่ต้องการอะไร ไอ้ตัว muting option นี้ก็ อันนี้ จริงๆแล้วมันจะมีสกรีนตัวเนี้ย เขียนว่า switch off your screen to stop มัน off ตัวนี้ก็คือเราก็ ปิดหมดเลย เปิดให้เป็นเว้นว่างไว้อย่างเงี้ย ปิดเอาไว้ไอ้ว่างเลย หน้าสกรีน แล้วกลับไป แล้ว มาที่แอปนี่ที่แอปที่เราจะให้พูด แอปที่เราจะให้พูดนี้ก็มี ของผมนี่ลงไว้ทั้งหมด6แอป ซึ่งลองดูนะเรามีอะไรมั้งตอนแรกถ้าเราทำใหม่เนี่ยคือมันจะยังไม่มีเนี่ยจะมี on เราจะรู้ว่าเราจะ ต้องการ แอปตัวไหนที่สำคัญที่จะนั้นเช่น อันนี้ที่ทำเครื่องหมายไว้เป็นอย่างเช่นที่เราจะใช้หลักๆคือพวกถุงเงินนะฮะตัวนี้คือถุงเงินนะ เราก็ทำ หรือตัวไหนที่เราจะนั้น หรือจะเป็น message อะไรก็แล้วแต่ เป็นแอปธนาคารแอป อะไรเราก็ ติ๊กไว้เพื่อว่าเราจะใช้อะไรเป็นหลักก็ให้เขาพูดให้เขานั่นเราก็สามารถ ติ๊กไว้ได้นะฮะ แต่นี้จะทำไว้ประมาณ6แอปแค่นั้นเอง นี่ Gmail มี Gmail เข้าแต่นี้ ก็มี Gmail มี Messenger อะไรพวกนี้ของแอปธนาคาร นี่แอปธนาคารบางแอปเนี่ย Messenger นี่ก็ลงไว้ เวลาส่งมานี่แอปกรุงไทยแอปธนาคารอะไรต่างๆเราก็ทำได้ เสร็จแล้วเมื่อเราติ๊กเอาไว้เสร็จแล้วเราก็กลับ มานี้ แล้วก็เห็นไหมนิติ เราก็จะมีอยู่ทั้งหมดที่ เราจะใช้เนี่ยทั้งหมด6แอป ที่จะให้เขามีพูดมีเสียงนะ อันนี้ reader state อันนี้มันก็ไม่มีอะไรมากก็คือมันควบคุมอยู่แล้ว reader on read screen on screen off headphone on off นี่สี่อย่างนี้เราตามนี้อยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรมัน แล้วก็มาที่ นี่ตัวนี้สำคัญมาก ปกติถ้าเรานี้เรากลับมาที่ตัว reset นี่นะ เห็นไหม มันจะมี notify from app อะไรเยอะแยะมากมายเราต้องตัดตัวนี้ออกให้หมดเพราะไม่งั้น แอปตัวนี้ก็จะพูดมากพูดไม่หยุดเลยพูดมันคือข้อความมันจะเยอะเราก็ตัดให้เหลือสั้นลง เห็นไหม ตัดให้เหลือสั้นลงเราไม่เอาเลยที่เป็นข้อความเนี่ยเพราะไม่งั้น มันจะพูดเยอะเนี่ยต้องตัดหมดเลย จนโล่งเลยรีบอ่านอย่างนี้นี่ ดังนั้นก็มีการกดยืนยันไป นะ repeat อันนี้ดู not repeat ก็คือเราไม่ต้อง repeat ก็ทำไป อันนี้ครับ นะ หลังจากนั้นนี่มันก็จะได้ แอปนี้เดี๋ยวนะ นี่ เราก็จะได้มีตัวหน้าหัวแอปมันก็คือตัวนี้ เห็นไหม นี่หน้าตามันแอปนี่คือหน้าตาแอปตัวนี้ ปึ๊บหน้าตาแอปมัน เสร็จแล้ววันนี้เราก็เปิดปึ๊บนี่แหละ แล้วก็เหมือนใช้ที่ตะกี้ที่เปิดอะไรเลย ทุกอย่างก็ ทำไปตามขั้นตอนนี้ครับ เมื่อครบปั๊บ แล้วก็ สามารถเอาไป หลังจากนั้นก็มันมีเราเปิดแอปมันมีข้างหน้าที่เขียนว่า เป็นตัวอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวนะ ตัว ส่วนไอ้ language เนี่ยก็เนี่ยเป็นไทย ภาษาไทยแล้วก็โอเคเป็นภาษาไทยไม่มีอะไร Help Fitness อันนี้ก็ Facebook ไม่มีอะไรตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรมัน อันนี้ก็ไม่ต้องยุ่งอะไรมัน โอเคตามนี้นะครับ เบื้องต้นจะเป็นลักษณะนี้หลังจากนั้นเวลาลูกค้า เขาเข้ามาสแกนก็จะไปเป็นเหมือนดัง รูปแรกที่ ลงไว้ก็คือพอสแกนปั๊บ เงินเข้าก็จะมีเสียง แล้วนะครับอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราจะกลับไปนี้ คือไปที่ เสียง นี่นะ นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ไป เงินเข้าเรียบร้อยก็สแกนนี้ก็เรียบร้อยจบ แค่นี้ ก็ลองไปทำกันดูครับ